สองครับ
ครับ
มีลูกค้าถามมาว่ากล่องอลูมิเนียมท้ายมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อ่า ครับผม
มันติดตั้งง่ายหรือเปล่าแล้วก็ถอดเข้าถอดออกมันยากไหมพี่
โอเคก็คันรถคันนี้เราติดถาดรองกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่คือติดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะว่าใส่ยากไหม
ครับ อืม อืม อ่า
โอเคมาถึงนะครับผม
ครับ
เล็งครับมันจะมีล็อกอยู่สี่ล็อกมันจะมีหมุดอยู่สี่หมุด
ครับ
เล็งให้ตรงหมุดนะครับผมแล้วก็ค่อยๆดันซ้ายขวาซ้ายขวาเข้าไปแบบนี้
อ๋อ
เสร็จปุ๊บ กดปลดล็อก
อ่า
เอาตัวเกี่ยวเกี่ยวครับผมกดล็อกเข้าไปเหมือนเดิม
อืม
เรียบร้อยเสร็จแล้วเร็วไหม
เอาแค่นี้เอง
เร็วไหม
ไม่ถึง10 วิเลย
ใช่แป๊บเดียวเอง
โอ้ผมนึกว่าเป็น2 นาที3 นาทีไม่ใช่เหรอ
เวลาถอดออกเวลาถอดออกก็เหมือนเดิมครับเรากดล็อกกดล็อกแบบนี้ออกนะ
อ่า ครับ
กดล็อกแบบนี้ออกเสร็จปุ๊บเอาตัวเกี่ยวออก
อ่า
เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆดันซ้ายขวา ดันออกจากนอกรถแบบนี้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
เสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายมากๆใช่สำหรับลูกค้าบางท่านเนี่ยคือเขาไม่อยากติดกล่องทิ้งไว้ตลอดเวลา
ง่ายๆเลย ครับ
อยากจะติดกล่องแค่เวลาออกทริปหรือเวลาใช้งานเก็บของเยอะๆเนี่ยก็คือถอดเข้าถอดออกได้ง่ายเลยครับผม
อืม อืมโอเคแล้วก็
ถาดรองก็ติดไว้แบบนี้เลยใช่ไม่ต้องถอดออกครับผม
อ่า ครับ แล้วก็พอเสียบแล้วอ่ะตัวเนี้ยมีกุญแจไหมพี่
อ่า มีกุญแจล็อกครับผมตัวนี้จะเป็นกุญแจล็อกจะมีกุญแจล็อกทั้งบนทั้งล่างครับตัวล็อกกุญแจจะเป็นแบบนี้
อ่า ครับ
กุญแจดอกเดียวไขได้ทั้งตัวล็อกข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยครับผม
อ๋อโอเค
สองตัวแบบนี้เลย
ไม่ต้องกลัวหายนะพี่นะ
ไม่ต้องกลัวหายครับไม่ต้องกลัวหาย
อ่าโอเคนะครับนะสำหรับคำถามนี้นะครับแล้วถ้าใครที่สนใจนะครับก็กดสั่งซื้อในตะกร้าด้านล่างได้เลยร้านเรา
ครับผม
Motowolf mall เปิดตะกร้าแล้วนะครับกล่องปี๊บอลูมิเนียมนะครับติดแล้วจะสวยแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่ ครับ
นี่เป็นไง โอ้โหเนียนจริงๆนะครับใครสนใจก็กดสั่งซื้อได้เลยเลยครับแล้วก็ร้านเรารับประกันสินค้า1 ปีด้วยนะครับ
อ่า
ถ้าสมมุติว่าฝนตกแล้วเกิดปัญหารั่วซึม
อืม ครับ
เคลมได้นะครับพี่ครับ
ใช่เคลมได้เคลมได้ครับผม
โอ้โหข้างในนี่เออ พูดถึงหมวกกันน็อกแล้วมันใส่ได้ป่ะพี่
ใช่พี่ก็เอาไว้เก็บหมวกกันน็อกนะ
เอาเหรอ
ใช่เก็บหมวกกันน็อกแล้วก็พวกถุงมืออะไรพวกเนี้ยปลอกแขนก็ใส่ไว้ข้างในเพราะไม่พื้นที่มันเหลือไงน้องมอส
โอ้โห
ใช่เก็บได้เยอะเลย
พี่ลองเปลี่ยนให้ผมดูหน่อยดิ
อ่าปิดละเรียบร้อย
อือหือ
เป็นไงเก็บหมวกได้หมวกกันน็อกไม่หายด้วย
หมวกเต็มใบเก็บได้นะครับลูกค้าอ่ะโอเคนะครับชัดเจนนะครับฝากด้วยนะครับ
ใช่ ครับผม
Motowolf Mall รับการสินค้า1 ปีนะครับ
ครับ